โอเคสีแห้งละ ได้ ท่าไหนดีวะ ไม่ได้มือสั่นวะ ไม่ได้เขาเห็นไม่เห็นหน้านะ เฮ้ยก็ไม่ได้ เห็นแขนว่ะ นี่แล้วกัน มาแล้ว
ใครเอา หุ่นอะไรมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย เหมือนคนจังเลย ไหนดูดิ หุยนุ่มด้วยอ่ะ แต่ จมูกบานนะเราเนี่ย ฮัลโหล เสาร์นี้เหรอ ได้ไปไหนดีอ่ะ ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินโอเคได้ ที่เดิมเนาะ แค่นี้ก่อนนะ อะไรวะขวดน้ำตกเอง อะไรวะ อยู่ๆขวดน้ำก็ตก โทรศัพท์ เงิน นี่ ผีหลอกกันมาแสกๆปะเนี่ย เงินหาย ต้องเป็นไอ้หุ่นยนต์นี้แน่เลย นี่ แกขโมยของฉันไปใช่ไหม ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครอ่ะ ตรงนี้มีแค่แกคนเดียวอ่ะ นี่ ทำเป็นนิ่งเหรอ จะคืนหรือไม่คืนถ้าไม่คืนมาดีๆนะ แกโดนล้วงแน่
คุยกับใครอะมิว
เบนซ์มาก็ดีแล้วไอ้หุ่นเนี่ยมันขโมยเงินแล้วก็มือถือมิวไปอ่ะ
ฮะ หุ่นนิ่งเนี่ยนะ ยืนนิ่งซะขนาดนี้ มิวไปทำตกที่ไหนหรือเปล่า
เบนไม่เชื่อมิวเหรอหุ่นเนี้ยมันเป็นคนขโมยไปจริงๆนะ
ใจเย็นๆนะมิว มาเดี๋ยวพี่ช่วยหา นั่งก่อนสิ โอ๊ย เฮ้ย
เห็นไหมมิวบอกแล้วว่าเป็นขโมย
เฮ้ยอยู่นะเว้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ
ก็เมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาแถวนี้นี่
น่าจะวิ่งไปทางนั้นนะ ไป
ผิดฝั่ง
พี่คะ ชิมได้นะคะ พี่คะ ขนมไหมคะ
ไม่เอาพี่ แต่ผมมีอะไรจะให้พี่นะ
อะไรเหรอคะ
นี่ เปิดดูก่อนพี่
นี่มัน หมายความว่ายังไงคะ จะจ้างให้ฉันไปทำเรื่องไม่ดีไม่ได้เหรอคะ ไม่เอาหรอกนะคะ ฉันทำแต่งานสุจริตนะคะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ได้ให้พี่ไปทำงานไม่ดี ผมก็ไม่ทำเหมือนกัน แต่เนี่ยมันเป็นเงินของพี่ไม่ใช่หรอ
เงินของฉัน
สมควรละที่โดนสองคนนั้นหลอกได้เนี่ย พี่จำชายหญิงคู่วันก่อนได้ปะที่เขาบอกว่าหลอกให้พี่ไปทำธุรกรรมอ่ะยิ่งให้เงินเยอะยิ่งได้ผลกำไรเยอะอ่ะวันนั้นอ่ะ
อ๋อ คนที่ หน้าตาดีๆวันก่อนใช่ไหม ฉันจำได้ละ นี่ เงินของฉันจริงๆเหรอคะ
การวางแผนการเงินในอนาคตนะครับคือมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นแต่มันทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินได้มากขึ้นเพียงแค่ลงทุนแค่นิดเดียวนะครับกำไรก็มหาศาลเลยนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ
จริงเหรอคะ งั้น ฉันลงทุนหมดนี่เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ยังไงโอกาสหน้าเนี่ยให้ผมได้รับใช้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ลาก่อนนะคะ ค่ะ ฉันจะรวยแล้ว
ใช่พี่ เนี่ยไม่มีหรอกที่บอกว่าลงทุนเงินไปเยอะเท่าไหร่กำไรยิ่งเยอะเท่านั้นไม่มีหรอกอะไรที่มันมาได้ง่ายขนาดนั้นอะที่ได้เงินเป็นปึกเป็นกำอะไรขนาดนั้นอะไม่มี
แล้วนี่คุณไปเอาเงินคืนมาได้ยังไงคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนั้นน่ะพอเขาเอาเงินไปแล้ว ฉันติดต่อเขาไม่ได้เลยอะค่ะ
ก็นั่นแหละพี่ เราทำมาหากินสุจริตของเราแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วเงินทองที่หามาได้เราก็ภูมิใจในตัวของเราเองแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปมองคนอื่นว่าโอ๊ยเขามีเยอะมีน้อยเรามีเดียวของเราแหละดีที่สุดเห็นไหมพี่เราอย่าไปเชื่อใครง่ายๆอีกนะ
ค่ะ ฉันน่าจะเชื่อคนง่ายเกินไป แต่ว่า เขาแต่งตัวดูดีมากเลยนะคะ พูดจาก็เหมือนคนมีการศึกษา ฉันจะจำไว้เป็นบทเรียนค่ะ
งั้นอย่างเงี้ยเราต้องไปช่วยกันป่าวประกาศในหมู่บ้านนะพี่ยิ่งญาติพี่น้องเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะอีพวกเนี้ย มันเห็นว่าง่ายนะมันจะเล็งไว้ละแล้วมันก็จะเข้าไปชาร์จเลยแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะเสียให้มันเลยยิ่งญาติพี่น้องเราอะต้องระวังไว้เลยเนี่ยไปเตือนกันนะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้ค่ะ
ไปละพี่
หายไปไหนวะ
เพราะเบนซ์ล่ะทำไมไม่ดูดีๆกระเป๋าหายเลยเนี่ย
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะว่ามันไม่ใช่หุ่นน่ะ เฮ้ยแล้วไงกระเป๋า เฮ้ย
เงิน เห็นไหม มิวบอกแล้วว่ามันเป็นคนมันไม่ใช่หุ่นยนต์ทำไมไม่เชื่อ ไม่เอาไปกินคนเดียวเลย
มิว รอก่อนสิ
เข้าปากเลยเนี้ยเฮ้อ เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับโอเอการละครนอกจากเป็นไลฟ์โค้ชนี่เป็นนักแสดงด้วยนะ <laughs> ล้างหน้าก่อนตึงเกินนึกว่าโบท็อกมา